ดิฉันพามาที่สมุทรปราการกันดีกว่าค่ะ ครั้งนี้ทำเอาคุณป้าวัย 62 แทบช็อกตอนเข้าห้องน้ำรู้ไหมเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะคะ นี่จะเอ๋หน่อย ถึงขั้นต้องทุบโถส้วม ต้องยกโถส้วมทั้งโถ ยอมทุบยอมพัง สุดท้ายพอทุบแล้ว ยกโถส้วมขึ้นมาโผล่ออกมาไหม
เจอไหม
ในรู จับยกเลย จับยกเลย เนี่ยค่ะเป็นลักษณะบ้านแบบทาวน์เฮาส์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ของตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ไปที่บ้านของคุณป้าเฉลียวหอมหวนค่ะ มาไหมโผล่ออกมาไหม เนี่ยคุณผู้ชมขามันอยู่ใต้ชักโครกค่ะ เจ้าหน้าที่พยายามจะดึงตัวมันออกมา เทน้ำยาล้างห้องน้ำก็แล้วโผล่มาแล้วค่ะหางเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่โยไม่เล็ก
อุ้ยเป็นงูเหลือม งูเหลือมตัวเขื่องเลยนะคะ อยู่ในชักโครกคุณผู้ชม เจ้าของบ้านก็เลยให้เจ้าหน้าที่ทุบชักโครกแล้วก็นำตัวออกมาตัวเบ้อเริ่มเลย วัดความยาวได้ 2 เมตร ป้าเฉลียวบอกว่าตอนนั้นกำลังจะทำธุระในห้องน้ำเห็นอะไรดำๆอยู่ในชักโครก กดน้ำหนึ่งทีโครบลงมา แล้วงูมันก็โผล่หัวชูคอขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม ตกกระจายตั้งสติได้ ปิดฝาชักโครกวิ่งออกมาโทรให้ลูกชาย แจ้งกู้ภัยค่ะ
ยายเข้าไปในห้องน้ำมันเห็นอะไรดำๆยายก็กดน้ำพอกดน้ำแล้วมันชูหัวขึ้นมาเลย ยายก็ออกมาโทรหาลูกชายโคกออก บอกเอาเลยหนูกระเทาะเลยมันบอกถ้าแตกก็แตกช่างมันกระเทาะเอามันออกมา เลยกระเทาะชักโครกกันยกชักโครกออกทุกคนอยู่ในโถชักโครกอ่ะ ขดแน่นตึ๊บเลยยกชักโครกกันออกไปข้างหน้าบ้านนู่น ไปล้างไปดึงกันออกมาต้องเป็นครึ่งชั่วโมงเลย ตัวใหญ่อะตัวเท่าแขนนู่นนะ
เป็นงูอะไรครับยาย
งูเหลือม
งูเหลือมตัวใหญ่นะ
งูเหลือมตัวใหญ่
ตกใจไหมครับยาย
ตกใจสิกลัวสินั่งอยู่แต่ตรงเนี้ยลูก
อยากฝากถึงคนที่เข้าห้องน้ำยังไงบ้างครับยายครับ
โอ้โหต้องคอยดูก่อนเนอะก่อนจะเข้าอย่าไปถึงนั่งพรวดเลยไม่ได้นะต้องมองทุกครั้งก่อนที่จะเข้า ยายมองทุกครั้งก่อนที่จะเข้ายายกลัว ข้างล่าง
แล้วยี่บ้านอยู่รอบๆดงหญ้าอะไรแบบนี้นะคะ บางทีมันเลื้อยลงไปผ่านบ่อเกรอะนะคะคุณผู้ชม
อืม
พาไปดูตัวที่หน้าแด่นกันหน่อยคุณผู้ชม
เป็นยังไงฮะ
เคยได้ยินคำนี้ไหม
หน้าแด่น
หน้าแด่น
เออ
ดิฉันเดาออกเลยว่าตัวไหนอ่ะหน้าไม่เหมือนเพื่อนเลยค่ะสำหรับน้องพระเสาหน้าแด่นหางดอกตาเพชรถุงเท้าขาวนี่มันเข้าลักษณะตามตำราควายโบราณเลยค่ะอยู่ในบ้านเลขที่138หมู่11บ้านประชาสุขสันต์ในอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเจ้าของคือพี่สาธิตกับพี่วิจิตราค่ะบอกว่าเลี้ยงพระเสามาได้5 เดือนเขาเกิดวันพระวันเสาร์นะคุณผู้ชมนี่ไงนี่ไงหน้าแด่นเนี่ยคำว่าแด่นภาษาอีสานหมายถึงลักษณะความเป็นขาวที่หน้าเหมือนมีขนขาวๆขึ้นที่หน้าไม่ว่าจะเป็นของคนหรือของสัตว์เรียกหน้าแด่นเหมือนกันนะคะหางก็มีลายดอกและขาก็เหมือนมีถุงเท้าดวงตาน่ะเป็นลักษณะแบบมีประกายเหมือนเป็นตาเพชรอะคุณผู้ชมเขาก็เป็นเผือกแบบสองสีด้วยหายากเลยค่ะก่อนหน้านี้มีควายแปลกถ่ายรูปลง
อืม
Facebook ปั๊บครูบาล้อมที่อยู่พิษณุโลกโทรมาขอซื้อไป150,000ก็ขายไปค่ะแล้วพอมาเจอตัวนี้ถ่ายรูปลง Facebook เหมือนกันคุณผู้ชมมีคนติดต่อมาครูบาท่านเดิมครูบาบุญล้อมบอกตัวนี้ฉันให้1,000,000โอ้โห เงินน่ะก็อยากได้แต่คิดไปคิดมาคุณผู้ชมพระเสาเนี่ยเขาเป็นตามตำราควายโบราณจริงๆเพราะฉะนั้นตั้งแต่มีเขาการเงินการทองไม่ได้ขาดเลยก็เลยขอยังไม่ขายที่ราคา1 ล้านขอเก็บเอาไว้ก่อนก็เชื่อว่าน้องน่าจะให้โชคให้ลาภค่ะ
อืม ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสำคัญและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ